และตัวเองถ้าก่อหนี้เองก็ต้องไปรับผิดชอบเอง นะครับอืมมีบ้านให้อยู่ถึงแม้ว่าโฉนดไม่ชื่อตัวเองก็อยู่ๆไปเถอะเขาก็ให้อยู่จนตายถ้าใส่ชื่อแม่ นะถ้าแม่เป็นคน ใช้เงินไม่เป็น นะสมมุติอย่างนั้นนะแม่ก็อาจจะเอาบ้านไปขายอีก มันก็ไม่จบไม่สิ้น นะทุกครอบครัวนะครับเป็นเวรเป็นกรรมบางทีลูกประสบความสำเร็จ นะกับแม่เป็นคนสร้างปัญหาให้ลูกก็มีครอบครัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องสมมุติ นะครับลูกประสบความสำเร็จมีรายได้ร่ำรวยนะครับมีชื่อเสียงแต่แม่บางคนก็ไปทำลายชื่อเสียงของลูกก็มี สร้างความทุกข์ใจให้ครอบครัวผัวเมียทะเลาะกันแทบครอบครัวแตกแยกก็มีที่พูดมานี่เรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะและไม่เกี่ยวกับครอบครัวของเจนนี่ เป็นเรื่องสมมุติหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวแม่ก็มาฟ้องกูอีกนะครับเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะครับนะเรามีแม่มีอะไรต่างๆนะครับแล้วมีลูกประสบความสำเร็จมีเงินมีทองคุณแม่น่าจะพอใจแต่คุณแม่บางคน นะเรื่องที่สมมุติขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องนิทานเรื่องหนึ่งเนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนใจให้กับลูกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแม่ประเภทนี้เป็นแม่อะไร นะครับก็สงสารคุณเจนนี่นะยังโชคดีที่ไลฟ์สดสองชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเนี่ยมีอ่ะร้องไห้ไปอะไรไปนะครับนะเอ่อคนซื้อของไปตั้งสิบล้านก็ต้องชื่นชมว่าหนูเก่ง นะครับเก่งเก่งนะอืม ก็ว่ากันไปครับทุกครอบครัวนะมีเวรมีกรรมนะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ล้มเหลวในครอบครัวนะครับมีแม่ นะที่มาสร้างความทุกข์ให้กับลูกนะครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดนะไม่ได้เกี่ยวกับใครนะนะไม่ต้องฟ้องกูนะอืมนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังมันเรื่องภายในครอบครัวเขาเราไม่รู้หรอกความจริงเป็นอย่างไรแต่ก็ นะเห็นแล้วก็สงสารน้องเขา เนี่ย อืมชีวิตคนเราไม่แน่นอน นะครับเนี่ยเขาบอกอะไรร้องไห้ ห้าชั่วโมงได้สิบล้านนะครับไลฟ์สดนะร้องไห้ไปสิบล้านนะถือว่าน้องเก่งนะ นะ นะแปลวิกฤตเป็นโอกาสอืมนะครับร้องไห้ไปเสียใจไปน้ำนะครับขยันนะ นะไลฟ์สดไปตั้งห้าชั่วโมงนะ นะครับสิบล้านบาทอืม คุ้มเลยเนี่ยครับนะ อ่าจุกรูนะครับอืมนี่ก็หลักๆก็ประมาณนี้ ก็กราบขอบพระคุณก็มาดูกันเยอะแยะไปหมดนะอีกเรื่องนะครับ นะครับก็เป็นเรื่องดราม่าการทวงหนี้ระหว่างหมอเหรียญทอง นะครับหมอเหรียญทองกับใครสปสชครับ นะครับนะโดนหมอเหรียญทองทวงหนี้ครับร้อยกว่าล้านไม่ไหวแล้ว ก็เห็นใจหมอเหรียญทองแล้วก็เข้าใจสำนักงานสปสชนะครับสปสชบอกไม่ได้เบี้ยวหนี้ยืนยันดำเนินการทุกอย่างภายใต้กฎหมายจ่ายเงินให้โรงพยาบาลตามรอบการจ่ายโอนวันนี้เงินค่าบริการรอบล่าสุดสามสิบหกล้านเอาไปก่อน นะครับวันนี้เอาไปสามสิบหกล้านก่อนค้างร้อยกว่าล้าน นะครับบางคนก็บอกเนี่ยถ้าหมอไม่ทวงเนี่ยสปสช สปสชก็ไม่จ่ายมันแสดงถึงความล้มเหลว แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยนี่ประชานิยม รักษาฟรีรักษาฟรีสามสิบบาทสามสิบบาทนะครับนะโฆษณาเข้าไปแต่ไม่มีตังค์ ควรจะไปแก้ไขปรับปรุงว่า นะครับถ้าใครมีเงินก็จ่ายด้วยอาจจะไม่จ่ายไม่เกินสามหมื่นห้าหมื่นอะไรต่างไม่ใช่ฟรีทุกอย่างประเทศเรายากจนจะเอาเงินที่ไหนมารักษาฟรีทั้งประเทศ มันจะควรจะให้คนร่วมจ่ายบ้างไม่ใช่ฟรีหมด ประเทศเรายากจนเนี่ยเนี่ยเขาบอกเนี่ยประชานิยม รักษาฟรีรักษาฟรีแต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่มีเงินสุดท้ายเป็นไง นะครับการรักษาก็มีคุณภาพหมอก็ไม่มียาก็ไม่มีเครื่องมือแพทย์ก็ไม่มีเพราะอะไรฟรีหมด แล้วพอฟรีปุ๊บเจ็บเล็กๆเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแม่งก็มาหาหมอหาหมอหาหมอเป็นไงหมอก็ลำบาก นะครับมันก็ไม่รักษาสุขภาพกินเที่ยวเมาเหล้าเมายากันเท่าที่ผมเคยคุยกับหมอมันไม่ห่วงสุขภาพเพราะรักษาฟรีแต่ถ้ารักษาเสียเงินเนี่ยต้องรักษาสุขภาพอย่างพี่เดเนี่ย ไปโรงพยาบาลทีก็ห้าพันหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันก็ต้องรักษาสุขภาพอย่างนั้นกูต้องไปบ่อยจะเสียตังค์แต่รักษาฟรีมันก็ไม่สนใจตัวเอง นะปล่อยปละละเลยนะครับไม่สนใจเพราะฟรี นะครับเข้าใจนะจุกรู นะครับอืมอันนี้ก็เรื่องของดราม่าทวงหนี้อืม เออนะครับ นี่อีกเรื่องเรื่องอะไรดราม่าเหมือนกันนะกรรมาธิการสภาแฉผู้รับเหมาสร้างทางใต้ดินถนนสามเสนไม่ให้เกียรติ ส่งแค่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ชี้แจงชี้รัฐบาลระวังหลักฐานจะหายไปกับสายน้ำ นะครับอันนี้ก็คุณสสแบงค์ นะครับบอกว่าเนี่ยกรรมาธิการสภาเนี่ยแฉผู้รับเหมาสร้างทางใต้ดินถนนสามเสนไม่ให้เกียรติส่งแค่เจ้าหน้าที่ ความปลอดภัยมาชี้แจงนะครับก็ต้องคงต้องขุดกันไป นะครับนี่กรรมาธิการเรียกไม่มานะ นะครับว่าทำไมถนนทรุดไม่มาครับไม่ให้เกียรตินะครับอันนี้ก็เป็นดราม่าอีกเรื่องนะ นะช่วงนี้ดราม่าเยอะนะอืมนะครับเนี่ยต้องดราม่ากันเนี่ยนะหมอเหรียญทองนี่ถ้าไม่ทวงก็ไม่ได้ก็สงสารเห็นใจแกเห็นใจทั้งสองฝ่ายอืมสปสชยืดอกรับมีหนี้ค้างจ่ายโรงพยาบาลทั่วประเทศจริงล่าสุดเบิกงบกลาง แปดพัน ล้าน เห็นนะ ก็บอกแล้วครับไปปรับปรุงครับอยู่กับความเป็นจริงอะรักษาฟรีทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ก็ไปแก้ใครมีก็จ่ายแต่ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปมันเป็นไปไม่ได้ประเทศเรายากจนจะรักษาฟรีได้ยังไงเนี่ย นะครับฟรีเฉพาะคนจน <coughs> นะครับเออ <coughs> และต้องจ่ายบ้าง นะครับไม่จ่ายเลยตายเนี่ยจะมีปัญญาไปดูไหมแปดร้อยกิโลเนี่ยผมว่าไม่มีหรอก นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พวกชอบแย่งกันรักชาติยินดีนะครับทั้งอินฟูทั้งทหารทั้งผู้ใหญ่นะอินฟูก็บอกผมอยากช่วยช่วยเหลือเอ่อทหารชั้นผู้น้อยผมสงสารพวกเขา นะอย่างห้ามผมอ่าส่วนทหารชั้นผู้ใหญ่บอกไม่ต้องไม่ต้องอินฟู นะของผมมีงบประมาณเยอะเป็นแสนแสนล้านนะครับนะทั้งทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งอินฟูนี่แย่งกันรักชาติแย่งกันช่วยเหลือทหารชั้นน้อยอย่าอย่าห้ามผม ห้ามผมไม่ได้หรอก ผม เป็นคนรักชาติรักแผ่นดินอ่ะก็ว่ากันไปดีครับดีทั้งดีทั้งคู่ครับ นะอย่าทะเลาะกันนะอืมเดี๋ยวเกิดชกกันแล้วยุ่งกันเลยนะครับแย่งกันรักชาติดีครับ แต่ช่วยไปดูนะครับว่าชายแดน ช่องทางธรรมชาติแปดร้อยกิโลเนี่ยปิดด่านเนี่ยผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะต้องมีพวกลักลอบ ทำมาหากินผมว่าเยอะพี่น้องว่าไง นะครับเชื่อเลยนะฮะอืมงบประมาณเยอะทหารแต่กว่าจะเบิกได้ นะครับอืม อะไรต่างๆนะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับนะแกะนะฮะอืมแย่งกันรักชาตินะประเทศเราเป็นประเทศเดียวที่อินฟลูเอนเซอร์ และทหารชั้นผู้ใหญ่แย่งกันรักชาติถือว่าโชคดีของคนไทย แย่งกันรักชาติดีครับเนี่ยนะครับว่ากันไปครับนะส่วนประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ก็บอกเขมรบอกไทยเฮ้ยอย่าทะเลาะกันนะ นะเอ็งต้องรีบเซ็นสัญญาสงบศึก เดี๋ยวกูจะนั่งเป็นประธานนะกูจะได้รางวัลโนเบลนะครับ ถามว่าไทยกลัวไหมกลัวเขมรนะกลัว นะครับนะกลัวทั้งสองประเทศไม่กล้ายิงกันหรอก อย่างมากกับหนังสติ๊ก พี่น้องประชาชนชายแดนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเชื่อพี่เดเท่าที่พี่เดได้ข่าวมานะแม่งไม่มีใครยิงกันหรอก อย่างมากก็สงครามน้ำลาย อินฟูไทยอินฟูเขมรด่ากันไปด่ากันมาโอ้โหเหม็นหึงเลยแปรงสีฟันกันบ้างแล้วกันมีแต่ปัญหาเนี่ย มีแต่สงครามน้ำลายไม่มีหรอก จะไปยิงไปลื้อไปอะไรเชื่อผมนะครับเพราะแหล่งข่าวที่ผมได้มา ไม่กล้าหรอก อเมริกาเอาตาย นะครับนะอืมนะนะครับมีคนบอกพูดออกมาได้อย่างไรแย่งกันรักชาตินะคุณแดงอ่านนี้แล้วนะครับอ่านนี้แล้วนะครับนะฮะนะนะฮะอ่านนี้แล้วนะครับ สงครามน้ำลายทั้งนั้น นะครับนะอืมนะ สงครามน้ำลายไม่มีหรอกไปยิงใครยิงที่ไหนล่ะ นะทหารไทยจะไปรื้อบ้านเขมรมีไหมผมว่าไม่มีหรอกเชื่อผมดิ นะครับทำเนี่ยมันบีบอยู่แล้วล่ะประเทศไทยเขมรโดนบีบทั้งคู่ ต้องเซ็นสัญญาสงบศึกกูจะเอารางวัลโนเบลขัดใจกูแล้วขึ้นภาษีแม่งเลย เสร็จเลยครับ เสร็จเลย นะครับผมถามว่าใครกล้าขัดใจทำ นะครับมีใครอ่ะคุณคิดว่านายกกล้าขัดใจทำหรือเปล่า สั่งเลยครับเอาสั่งกิฟเพนขึ้นเลยถล่มพนมเปญกล้าไหม ผมว่าไม่มีใครกล้าขัดใจทำนะอันนี้เราพูดตรงๆนะ นะครับนะฝากไปถึงคนรักชาตินะไม่กล้าหรอกไปรื้อบ้านเขมรกล้าไหมล่ะ นะครับนะอืมนะครับเชื่อเถอะไม่มีอะไรลบหรอก มีแต่สงครามน้ำลายอ่ะ นะครับนะเอารูปฮุนเซนมาแล้วก็เอาปืนยิงทำเป็นเป้าอะไรต่างๆงานวัดอะไรแค่นี้ เชื่อผมนะประมาณนี้แหละ นะจุกรู นะอ่านะครับมีอะไรบ้างครับอืมเออ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้จีนก็อะไรเห็นบอกทูตจีนในเขมรก็บอกแล้วนะครับสนับสนุนเขมรรักษาปกป้องอธิปไตยโอ้โหนะ คนก็ดูแปลกๆแล้วทูตจีนทำไมเข้าข้างเขมร นะครับแต่คุยไปคุยมาแล้วเขาบอกว่า นะครับจีนก็อยู่ประเทศไหนเขาก็ต้องเข้าข้างประเทศนั้นก็แค่นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาชายแดนเนี่ยมันละเอียดอ่อนสลับซับซ้อนมันไม่เหมือนกับเด็กเล่นขายของนะครับ อยากจะยิงอยากจะลบเลิบอะไรมันไม่ได้ง่ายนะครับอยากจะลื้อล้อมรั้วอยากจะขับไล่เขาไปจับกุมก็ติดคุกมีใครกล้าไหม ใครกล้าเอางี้เนี่ยให้อินฟูไปจับไอ้ชาวเขมรกล้าไหมบ้านของจานเข้าไปเข้าไปเข้าไปจับดิ มีล็อกเสียงปงเสียงปืนอย่างมากกันหนังสติ๊ก นะเออ นะครับนะจุกรูจุกรูนะครับอ่านะฮะ นะครับเนี่ยกลัวทำขึ้นภาษี ถ้าผมผิดนะให้เหยียบหน้าเลย นะครับกลัว ผมถามจริงว่ารัฐบาลไทยไม่กลัวนะทำขึ้นภาษีกล้าขัดใจก็เลย มีใครกล้า คนที่กล้าขัดใจประธานาธิบดีทรัมป์ก็คือพวกอินฟูเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ใช่นายกนายกไม่กล้าหรอกแต่หงทหารใครกล้าขัดใจประธานาธิบดีอเมริกา